ครับสวัสดีครับวันนี้มาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับที่ดิน ที่ดินทั้งหมดหกไร่ สามงานยี่สิบตารางวานะครับโดยประมาณ ที่ดินของเรานะครับก็จะมีคลองส่งน้ำนะครับตรงนี้เลยนะครับเนี่ยลักษณะตรงนี้เลย เอาตรงข้ามนะครับเป็นถนนดำนะครับ เอาตรงนี้ก็จะเป็นคลองส่งน้ำขนาดใหญ่นะครับขนาดใหญ่ ที่ของเราข้ามฝั่งมาเป็นถนนหินคุกนะครับมีไฟฟ้าประปา อยู่หน้าแปลงที่ดิน หน้ากว้างโดยประมาณนะครับประมาณหกสิบเมตรโดยประมาณนะครับใช้คำว่าประมาณ ไฟฟ้าประปามีครบ ที่ของเราเดี๋ยวจะมาไปชมนะครับ พื้นที่หกไร่ สามงานยี่สิบตารางวานะครับวันนี้เจ้าของได้ให้ผมมาทำการรีวิวทำการขาย พิเศษของมันนะครับก็คือมีคลอง ไส้ไก่นะครับเป็นคลอง ปูนนะครับเป็นคลองปูนน้ำไหลทั้งปีทำนาได้สามครั้งนะครับ ทำนาได้ซ่องถึงสามครั้งนะครับ ก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับเขาไปข้างในนะครับ ถนนไม้ตันนะครับอยู่ในตำบลสามชุก อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ที่ดินของเราก็จะมีน้ำนะครับไหลอยู่ตลอดเวลานะครับอยู่หน้าแปลงที่ดิน ก็จะลักษณะแบบนี้เลยนะครับเนี่ย ก็จะมีน้ำไหลผ่าน นะครับอยู่หน้าแปลงที่ดิน ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ที่ดินของเราก็คือแปลงนี้นะครับหน้ากว้างอยู่เกณฑ์ประมาณหกสิบเมตร ใช้คำว่าประมาณนะครับ ก็จะมีคลองอยู่หน้าแปลงนะครับหน้าแปลงเลย ไปนู้นเลยนะครับตาม ต้นไม้ นู้นเลยนะครับวิวสวยงามอาทิตย์ตรงนั้นนะครับท่มประมาณใช้คำประมาณประมาณหนึ่งงานถึงสองงานนะครับตรงนั้นพร้อมสร้างบ้านได้เลยติดกับบ้านหลังนั้นนะครับไม่เปรียว อาทิตย์ของเราก็อยู่ลักษณะแบบนี้เลยนะครับตามขนาดหกไร่ สามงานยี่สิบตารางวาตามนู้นเลยนะครับสุดต้นมะพร้าวแห้งตรงนู้นนะครับ ลักษณะลบสี่เหลี่ยมพื้นผา ทะแยงนิดนึงนะครับตรงนี้ทะแยงนิดนึง ประมาณหกสิบเมตรนะครับ เจ้าของได้ทำการให้ป้องค่ายนะครับอยู่ในเกณฑ์ราคา เพียงแค่ไร่ละสามแสนบาทนะครับ วันนี้ก็เจ้าของได้มาให้ผมทำการค่ายก็จะถามป้าว่าทำไมถึงค่ายกับป้า
ป้าไม่ได้มาอยู่ที่นี่ค่ะ
อ่า
ป้าอยู่แถวเอ่อสระแก้วก็เลยไม่ได้มาอยู่ก็เลยขายค่ะ
อ่าเป็นใบโฉนดอะไรครับป้า
คุดแดงค่ะ
ราคานี้ยังมีการต่อรองหักโอนให้ไหม
หักโอนให้แต่ต่อรองลดได้นิดหน่อยค่ะ
ครับ นะครับก็ตามที่ป้าได้บอกไว้นะครับเอ่อ ไร่ละสามแสนบาทนะครับราคาก็จะมาคุยกันอยู่หน้าแปลงนะครับคุยกันหน้าแปลง เอ่อวันมานัดโอนเอ่อนัดชมนะครับจับพิกัดมานะครับรอชมได้เลย ที่วัดไผ่แอก นะครับเดี๋ยวเราทีมงานของเราก็จะ
วัดบางเอกค่ะ
บางแอกนะครับวัดบางแอก รอตรงหน้าวัดนะครับเดี๋ยวเราทีมงานของเราจะได้พามาชม รูปแปลงที่ดินสวยๆนะครับลักษณะแบบนี้ ห้ายากนะครับน้ำกำลังไล่เลยนะครับ นี่คือคลองส่งน้ำไส้ไก่นะครับของใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับอยู่หน้าแปลง เป็นถนนหินคลุกนะครับ ฝั่งตรงนู้นนะครับฝั่งแถบโน้นก็จะเป็น ลาดยางก็จะขี่ข้ามมาวกกลับมานะครับ เนี่ยมาลักษณะแบบนี้เลยหน้าแปลงของเรา ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องท่มนะครับสร้างบ้านได้เลยนะครับเพราะว่าเจ้าของได้ท่มไว้บ้างแล้วนะฮะ ที่ดินใบโฉนดกุดแดงไร่ละสามแสนบาทอยู่ในตำบล สามชุกอำเภอ สามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ บรรยากาศดีนะครับร่มรื่นขับรถเดินทางมาสะดวกสบาย ใกล้ตลาดใกล้ที่ท่องแหล่งท่องเที่ยวนะครับตลาดร้อยปี เดินทางสะดวกสบายนะครับเดินทางสะดวกสบาย นี่เลยนะครับที่ดินของเรา ทุนท่านใดอยู่ในงบของท่านนะครับอยากจะมาอยู่ เอาทำโคกน้องนา ปลูกข้าว นะก็ข้อเชิญเลยนะครับซื้อเก็งกำไรได้นะครับแปลงนี้ถือว่าโอเคมากที่สุดเลย นี่คือแปลงที่ดินของเรานะครับ ผมมาอยู่ด้านท้ายด้านข้างนะครับของแปลงที่ดิน วิวมันจะได้สวยนะครับสวยงามมากเลย โอเคนะครับขอบพระคุณมากครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ